สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับ วันนี้พี่จะมาขออภัยทุกคนด้วย ก่อนหน้านี้พี่ได้ทำคลิปวิธีการฟาร์ม Hollow Zero นะครับ ไว้ว่ามันสามารถฟาร์มของได้ไม่อั้นนะครับ Z Merit ฟาร์มได้ไม่อั้น ทุกอย่างฟาร์มได้ไม่อั้น ถ้าเราอั้น7/7 ไว้นะครับ แต่ว่าปรากฏว่าจริงๆแล้วพี่ก็ค้นพบว่าถึงจะใช้วิธีไหนก็ไม่สามารถนะครับที่จะอั้นได้จริงนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอเทมแต่ละชิ้นที่ฟาร์มได้ใน Hollow Zero มันจะมี limit ของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Z Merit ที่เอาไว้ใช้ซื้อของในร้านค้านะครับ รวมทั้งตัว แบงบูนะครับ รวมทั้งตัวของถุงสีต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ ยกเว้นตัวของไอ้นี่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว ถ้าฟาร์มไปเยอะๆแล้วจริงๆก็จะมีตันหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่แน่ๆคือทุกอย่างครับว่า ถ้าเราฟาร์มไปได้จำนวนปริมาณหนึ่งแล้วนะ มันจะถึงขีดจำกัดประจำสัปดาห์ของมันครับ แล้วมันก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนนะครับว่ามันถึงขีดจำกัดแล้วนะ แบบนี้เลยนะครับทุกคนครับ แบบที่พี่อัดคลิปไว้ให้ดูนี่เลยนะเล่นๆไปนะครับ สุดท้ายมันจะขึ้นมาเตือนอยู่ดีว่ามันถึงขีดจำกัดแล้วนะครับ แล้วเราจะลงด้วยวิธีไหนก็ตามต่อจากนี้สุดท้ายก็จะไม่ได้อยู่ดีครับ มันตันจริงๆนะ รวมทั้งตัว Z Merit ด้วยนะครับ ตัว Z Merit อาทิตย์ก่อนพี่ไม่ตัน พี่คิดว่ามันไม่มีวันตันนะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้พี่ลองฟาร์มมันให้เก็บได้ให้ครบทุกอันอะทุกคนเราใช้วิธีการฟาร์มของเราในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราสอนไปนะครับ แต่ปรากฏว่า สุดท้ายแล้วนะครับ ตัว Z Merit ตันก่อนเพื่อนเลยนะครับ Z Merit ตันก่อนเพื่อนเลย พี่จะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ยพี่ซื้อของในร้านนี้นะครับ ได้ครบทุกอย่างนะครับ ยกเว้นตัวของ กาชาแบงบูนะซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเกลือตอนนี้แบงบูมันก็ยังไม่ได้มีความประโยชน์อะไรมากมายนะครับ พี่ก็ซื้อของอัพตัวละครไปก่อนนะ ส่วนตัวของ Hollow Zero นะครับ กลยุทธ์พี่สามารถอัพได้มาสุดแค่ตรงนี้ทุกคน อันนี้คือสุดของมันละ สุดของมันละ ซึ่งถ้าพี่อัพไปถึงตรงนี้ได้นะ พี่จะฆ่าบอสได้เร็วมากนะครับ แต่ว่ายังขาดอีกนิดนึงนะครับ จะไปถึงขั้นนี้มันอั้นพี่ซะก่อน มันไม่ให้พี่ฟาร์มต่อแล้วนะครับ <laughs> ติด limit สัปดาห์นะ จริงๆแล้วคือ สุดท้ายนะครับ มันก็จะตันสัปดาห์อยู่ดีนะครับ ทุกคนครับ โอ้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ